แล้วช่วงนี้แม่พอมีเงินไหมอะ
ถามไหม
ครูเขาทวงค่าเทอมอีกแล้วอะดิ เราค้างมาตั้งหกเทอมนะแม่
ครูภาษาอะไรวะ ทวงค่าเทอมกับเด็ก ไม่ทวงกับแม่นี่
ก็ครูเขาบอกว่าแม่ไม่รับ ส้มเนี่ยมีแม่เป็น sex worker แล้วแม่เนี่ยจริงๆไม่ได้มีเงินขนาดนั้น แต่แม่ก็ส่งเรียนโรงเรียนที่แบบ ชนชั้นกลางทำให้เราต้องไปเจอสังคมที่มันแบบเหมือนต่างจากเรา แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนถูกเปรียบเทียบ เราเหมือนแบบแทบไม่มีตัวตนในสังคมสังคมนั้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พรุ่งนี้มาด้วยนะ
ก็ได้มาเจอพี่ฝ้ายเนาะที่เล่นเป็นพี่พีทที่เรารู้สึกว่าแบบ โหเขามองเห็นเราอะในขณะที่แบบทั้งโรงเรียนไม่มีใครเห็นเราอะแต่เขาก็ใส่ใจแล้วก็สนใจเรา เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราพิเศษขึ้นมา ความรักของส้มในเรื่องนี้ก็จะมีมิติที่เป็นความรักกับแม่เนาะแล้วก็เป็นความรักรูปแบบที่เป็นคนรัก ขอพูดถึงความรักที่กับแม่ก่อนละกัน หนูมองว่าถ้าหนูเป็น อ่ะหนูเป็นส้มอะเนาะหนูมองว่าความรักแบบนั้นอะมัน สำหรับเด็กคนหนึ่งมันไม่ใช่ความรักอะมันเป็นการที่เขาให้เรามาแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้รับสิ่งสิ่งนั้น ใช่เขาเป็นห่วง แต่ว่าเราล่ะที่แบบเป็นเด็กคนคนหนึ่งที่อยากใช้ชีวิตหลังเลิกเรียน ไปกินข้าวกับเพื่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นรู้สึกว่า สำหรับเด็กคนหนึ่งมันมันไม่ใช่ความรัก แล้วก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดจาของแม่เนาะมันทำให้เด็กคนคนหนึ่งอะที่ฟังอะมันไม่รู้สึกหรอกว่านั่นอะคือความรักที่แม่มอบให้มันอะ
ส้ม นี่มึงบ้าไปแล้วเหรอฮะ มึงถูกเขาหลอกแล้วมึงรู้ไหม เรียนมาตั้งสูง ทำไมโง่อย่างนี้วะ